กราบสวัสดีอาจารย์เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนด้วยนะคะ วันนี้ที่ฉันจะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร ซึ่งมีชื่อเรื่องว่า AVOCADOEE—มายองเนสเพื่อสุขภาพ ถ้าเกิดทุกๆคนพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ โดยสมาชิกได้แก่ดิฉัน นางสาวปริษา คัชมาตย์ เป็นนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 4 มาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝ่ายมัธยมศึกษาศึกษาศาสตร์ค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะคะ ถ้าเกิดพูดถึงมายองเนสหลายๆ คนอาจจะนึกถึงความอร่อย แต่ก็มาพร้อมกับความรู้สึกผิด เพราะมีไขมันและแคลอรี่ที่สูงใช่ไหมคะ จากปัญหาตรงนี้เราจึงเกิดไอเดียที่จะเปลี่ยนมายองเนสธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นเพื่อนซี้คนใหม่สำหรับคนที่รักสุขภาพ และนี่คือที่มาของโครงงานเรา มายองเนสเพื่อสุขภาพนั่นเองค่ะ โดยความสำคัญจะมี 3 หัวข้อหลักๆนะคะ หัวข้อแรกก็คือช่วยลดความเสี่ยงในผู้ป่วยที่มีภาวะไขมันสูงนั่นเองค่ะ ข้อ 2 คือส่งเสริมการบริโภคอาหารที่มีดีต่อสุขภาพ ข้อที่ 3 ก็คือเพิ่มโอกาสในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆของคนไทยมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์ว่าโครงงานเราเกี่ยวกับ STEM ยังไงนะคะ Science คือการทำปฏิกิริยาส่วนผสมของมายองเนสที่ทำให้เกิดตกตะกอนหรือแบ่งชั้น Engineering คือการพัฒนาสูตรมายองเนสให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น Technology คือการค้นหาข้อมูลชีวเคมีในการทำผลิตภัณฑ์ และ M คือการค้นหาสัดส่วนคำนวณของมายองเนสค่ะ ต่อไปคือวิธีการแก้ปัญหานะคะ โดยข้อแรกก็คือจะเป็นการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาที่เราพบเจอค่ะ ข้อที่ 2 คือลองนำหัวข้อปัญหานั้นมาดูและลองวิเคราะห์ค่ะ ข้อที่ 3 คือการลงมือทำสูตรมายองเนสต่างๆ และนำมาเปรียบเทียบกันว่าสูตรไหนเกิดประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ โดยสมมติฐานนะคะก็คือหากเราสามารถพัฒนามายองเนสที่ใช้วัตถุดิบทางเลือกที่ลดปริมาณไขมันได้สำเร็จจะทำให้ผู้ที่มีภาวะไขมันสูง และต้องการลดหรือควบคุมน้ำหนักสามารถบริโภคมายองเนสได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น โดยไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพและยังได้รสชาติที่ใกล้เคียงกับมายองเนสปกตินั่นเองค่ะ โดยสูตรที่ 1 หรือสูตร low fat นะคะ จะมีส่วนผสมตามนี้เลยค่ะ โดยขั้นตอนการทำมายองเนสนะคะ 1 ตีไข่ขาวตีไข่แดง อย่างที่ 2 ตีไข่แดงและใส่น้ำเปล่า อย่างที่ 3 คือตีให้เป็นเนื้อเดียวกัน ระหว่างนั้นค่อยๆหยอดน้ำมันลงไปค่ะ ขั้นตอนที่ 4 คือปรุงรสชาติให้อร่อย ข้อ 5 คือนำใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ และข้อ 6 นำไปทดสอบและปรับปรุงประสิทธิภาพและแก้ไขค่ะ โดยสูตรที่ 2 เป็นสูตรนมถั่วเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นสูตร J และมีส่วนผสมตามนี้เลยค่ะ ภาพขั้นตอนการทำนะคะ ก็คืออย่างแรกนำทุกอย่างไปปั่นเข้ากัน ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ แล้วก็ลองไปทำทดสอบและปรับปรุงประสิทธิภาพได้เลยค่ะ นี่เป็นผลการทดลองของสูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 เมื่อให้คนกลุ่มกลุ่มหนึ่งไปลองชิมและเปรียบเทียบกันนะคะ เราสามารถสแกนและเห็นวิเคราะห์ข้อเปรียบเทียบของแต่ละสูตรได้เลยค่ะ ปรับปรุงสูตรนะคะ จากผลการทดลองการดำเนินงานครั้งที่ 1 และการเปรียบเทียบทำให้เราสามารถเห็นข้อแตกต่างของสูตรทั้งสองได้อย่างชัดเจน โดยสูตรที่ 1 จะมีแคลอรี่ที่น้อยกว่าสูตรที่ 2 โดยสูตรที่ 2 จะมีรสชาติที่อร่อยกว่าสูตรที่ 1 และยังเป็นสูตรเจอีกด้วย เราจึงนำข้อดีของทั้งคู่มาพัฒนาเป็นสูตรใหม่คือสูตรมายองเนสอะโวคาโด โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้คงรสชาติที่อร่อยและยังมีแคลอรี่ที่น้อยนั่นเองค่ะ และสูตรที่ 3 สูตรอะโวคาโดค่ะ โดยเราจะมีวัตถุดิบตามนี้เลยนะคะ ส่วนภาพขั้นตอนการทำก็คืออย่างแรกนำทุกอย่างไปปั่นเข้ากัน ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ และสามารถนำไปทดลองแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขสูตรได้เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็น QR code ที่แสดงการวิเคราะห์เปรียบเทียบของสูตรที่ 1 ที่ 2 และสูตรอะโวคาโดสูตรที่ 3 ค่ะ สามารถสแกนเข้าไปดูได้เลยนะคะ สรุปผลการทดลองนะคะ จากผลการทดลองและการวิเคราะห์เปรียบเทียบครั้งที่ 1 และ 2 เราสามารถสังเกตเห็นได้ว่าสูตรของอะโวคาโดนั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบของสูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 นะคะ จากปริมาณแคลอรี่ที่มีจำนวนน้อยลง รสชาติที่อร่อย รวมถึงมีวิตามินดีที่เสริมเข้ามาด้วย และยังรวมถึงตอบโจทย์คนที่ต้องการกินเจ หรือต้องการลดน้ำหนัก หรือมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับไขมันในร่างกายอีกด้วยค่ะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าสูตรที่ 3 สูตรมายองเนสอะโวคาโดเป็นสูตรที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองค่ะ การนำเสนอโครงงาน AVOCADOEE—มายองเนสเพื่อสุขภาพก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ตั้งใจฟังเนื้อหาที่เราเพิ่งกล่าวไปเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย